สวัสดีค่ะ มาพบกับ Boss Baby
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Boss Baby นะคะ ช่วงหลังคลอดนะคะ มีแม่ๆหลายๆคนนะคะ ทักมาถามกันเยอะว่าทำไมมีน้ำนมเยอะนะคะ ถ้าใครเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะคะ ก็จะเห็นว่าแม่ลงรูป เอ่อ แล้วก็ลงคลิปนะคะ เกี่ยวกับการปั๊มนม สต็อกนมนะคะ เยอะจนแบบเอามาอาบน้ำกันเลยทีเดียว ใช่ไหมคะ ยิ้มหวานนะจี <laughs>
ลูกเรากินนมจากเต้าอย่างเดียวเลย อีกข้างจะใช้กรวยซิลิโคนจุ๊บนมเอาไว้ น้ำนมจะไหลออกมาเอง โดยที่ไม่ต้องปั๊มเลยค่ะ ตอนแรกแม่ก็เก็บใส่ถุงเก็บน้ำนม เก็บจนล้นตู้ แต่นมจากเต้ามีเยอะอยู่แล้ว เลยไม่ได้ใช้นมที่สต็อกไว้เลย หลังๆแม่เลยเทใส่ขวดน้ำไว้แบบนี้เลยค่ะ แช่เอาไว้แล้วมาเทอาบน้ำเอาเลย อยากมีน้ำนมเยอะๆแบบนี้ก็ต้องบำรุงกันหน่อยนะคะแม่ๆ
เฮ้ย ยิ้มหวานยัง ยิ้มหวานยัง เรานะคะ แทบจะให้ลูกกินนมจากเต้านะคะ แทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่ามีแค่ช่วงตอนแรกนะคะ สองสาม เดือนแรก กะจะฝึกให้ลูกกินขวดนะคะ แต่ว่าใช้นมแม่นะ ปั๊มแล้วเทใส่ขวดให้ลูกกิน ก็เขากินได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็ไม่ยอมดูดขวดอีกเลย สรุปก็ต้องกลับมาเป็นเต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ก็กะจะให้ลูกกินนมแม่ให้ได้นานที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะให้ได้ สรุปก็กินมาได้ สองขวบห้าเดือนนะคะ เข้าเต้าอย่างเดียวเลย ก็ถือว่านานอยู่นะคะ แต่ว่าที่จริงเราจะให้นานกว่านี้ก็ได้นะ เพราะว่าน้ำนมเรายังมี แต่ว่ามันหลายๆอย่าง ปัจจัยหลายๆอย่างคือทำงานด้วยจนแบบไม่ค่อยมีเวลา เลยกะว่าพอแค่นี้ดีกว่า สองขวบห้าเดือน แม่ว่าโอเคแล้ว เคล็ดลับของเรานะคะ ที่ทำให้น้ำนมเยอะนะคะ น้ำนมไหลดีจนมีนมให้ลูกกินจนถึงสองขวบกว่านะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย
เครื่องดื่มบำรุงน้ำนมจาก Mommylicious Juice
หลายๆคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เป็นแบรนด์ดังเลย เขาขายมานานแล้ว ที่เลือกอันนี้นะคะ ก็อันดับแรกเลยคือ แพ็กเกจเขาดูสวยทันสมัยน่ารักนะคะ สีสันดูสดใส มีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด รสนะคะ เราเริ่มกินตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงหลังคลอดไม่นานนะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้กินเครื่องดื่มพวกนี้นะคะ กะจะแบบต้มกินเองอะไรอย่างนี้ แต่สรุปไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะคะ ก็เลยมองหาตัวช่วย ที่จะทำให้มีนมให้ลูกกินนะคะ ช่วงแรกยังเคยทำกินเองอยู่ ก็คือหาพวกขิงมาต้มกินนะคะ แต่ว่าอยากได้น้ำหัวปี แต่ว่าก็หาไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นอยู่กรุงเทพนะคะ หาซื้อยากมากเลยค่ะ ไปตามตลาดรอบๆก็หาหลายที่ไม่มีขายเลย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดคงจะหาซื้อง่ายกว่านั้นนะคะ แต่ว่าพอหลังคลอดจริงๆไม่ได้มีเวลามานั่งต้มเองขนาดนั้น แค่เอาเวลาไปเลี้ยงลูกอย่างเดียวก็หมดเวลาแล้ว เครื่องดื่มบำรุงน้ำนมนะคะ ก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อ แต่สรุปก็มาเลือกตัวนี้นะคะ เพราะเขาเป็นน้ำหัวปีเจ้าแรกของไทยนะคะ วันนี้นะคะเลยมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับแม่ๆที่ต้องการเพิ่มน้ำนม เอ่อ บำรุงก่อนคลอดนะคะ แล้วก็หรือจะฟื้นฟูหลังคลอดแล้ว เราก็ลองมาหลายรสนะคะ แต่รสที่ชอบที่สุดจะเป็นรสนี้ แต่บางตัวก็ยังไม่ได้ลองนะ วันนี้ก็เลยซื้อมาให้ครบเลย เพื่อจะมารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้เป็นรสที่เราชอบ เป็นรสน้ำขิง ผสมน้ำผึ้งมะนาวค่ะ รสชาติจะออกขิง แต่ก็ไม่ได้ขิงแบบเผ็ดร้อนเท่ากับตัวน้ำขิงอันนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นหอมมะนาวอมเปรี้ยวอมหวานหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมไปพร้อมๆกันทั้งเจ็ดรสเลยค่ะ ตามไปดูเลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นน้ำหัวปีนะคะ เป็นสูตร original ของเขาเลยนะคะ สำหรับคุณแม่ที่ต้องการเพิ่มน้ำนมนะคะ แบบเร่งด่วน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูเลยรสชาติแบบหัวปีแบบสุดๆเลย แต่ว่ามันไม่หวานนะ ตัวนี้ไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ไม่มีสารให้ความหวาน อันนี้ถือว่ารสชาติดีกว่าที่เคยลองยี่ห้ออื่นมานะ อันนี้กินง่ายอยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำหัวปีนะคะ ผสมโป๊ยกั๊กนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการเพิ่มน้ำนม คือทุกตัวก็เพิ่มน้ำนมหมดแหละ แต่ว่าอันนี้จะมีรสชาติหวานๆหน่อยนะคะ สำหรับคุณแม่ที่ไม่ชอบทานที่แบบเป็นรสจืดอะไรเงี้ย มีรสหวานนิดนึง กลิ่น กลิ่นหอมคล้ายๆชานะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิม สีคล้ายๆกับเมื่อกี้ ตัวนี้จะหวานกว่าน้ำหัวปีนะคะ สำหรับคุณแม่ที่กังวลเรื่องภาวะเบาหวานนะคะ ตัวนี้สามารถทานได้เพราะว่าใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ กินง่ายค่ะ อร่อยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำขิงเข้มข้นนะคะ สูตร original เลย สำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาน้ำนมไหลไม่ดีนะคะ แล้วก็ต้องการกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำนม หรือว่าคุณแม่ที่ต้องการออยากเผาผลาญไขมันนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย น้ำขิง น้ำขิงจริงๆ <laughs> สีเหลืองแบบนี้ หอมขิงค่ะ อ่า ค่อนข้างเผ็ดเลย อันนี้จะมีรสชาติแบบเผ็ดร้อนของขิงเลยนะคะ มีหวานปลายๆลิ้นแบบนะเป็น เป็นความหวานจากน้ำผึ้งนะคะ อร่อยแหละ แต่ว่า เผ็ดนิดหนึ่ง <laughs> ขิงนะคะ ก็เป็นตัวช่วยที่ไล่หวัดให้กับคุณแม่ด้วยวิธีธรรมชาติด้วยนะคะ สำหรับคุณแม่ที่เป็นหวัดแล้วไม่อยากกินยา น้ำขิงตัวนี้ช่วยได้ค่ะ และตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำขิงผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ตัวนี้เป็นรสที่ชอบเลย สำหรับคุณแม่ที่ น้ำนมไหลไม่ดีนะคะ ต้องการกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำนมเหมือนกัน แล้วก็บรรเทาอาการหวัดของคุณแม่ด้วยวิธีธรรมชาติเหมือนกันค่ะ ตัวนี้หอมกว่าตัวที่แล้วเพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำผึ้งมะนาว จะมีรสชาติเปรี้ยว อมเปรี้ยวอมหวาน มาชิมกันเลย อันนี้เคยชิมแล้ว อันนี้สีจะอ่อนกว่าเมื่อกี้ ตัวนี้อร่อยค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบความเผ็ดของขิงมากเกินไปนะคะ ตัวนี้เผ็ดน้อยลงมาหน่อย แต่ว่าจะมีความอร่อยขึ้น เพราะว่ามีความเปรี้ยวกับความหวานของน้ำผึ้งนะคะ กินเย็นๆสดชื่นมากเลยค่ะอันนี้ ที่รีวิวไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นแบบขวดนะคะ จะเป็นรสต้นตำรับดั้งเดิมของเขานะคะ ที่จะช่วยบำรุงน้ำนมนะคะ เป็นรสธรรมชาติทานง่าย ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบกระป๋องนะคะ Double Action นะคะ จะช่วยบำรุงน้ำนมนะคะ ให้แล้วก็บำรุงสุขภาพคุณแม่ ทั้งก่อนคลอดและหลังคลอดนะคะ มีทั้งหมด สาม รสชาติด้วยกัน เริ่มกันที่สูตรแรกเลยค่ะ เป็นน้ำหัวปีผสมงาดำค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลย มีกลิ่นหอมงาดำคั่ว เด็กก็ทานได้นะคะ อืม ดูสีดูสี ชิม อร่อยจริงไหม อร่อยจริงไหม อร่อยจริงไหม
อร่อยจริงจัง
เย้ <laughs> มามาชิมมั่ง อืม อร่อยจริงกับจังใช่ไหม อันนี้มีรสชาติค่อนข้างจืดนะคะ หวานนิดๆจากน้ำผึ้งนะคะ งาดำนะคะ ก็จะช่วยบำรุงเส้นผมนะคะ แล้วก็บำรุงสุขภาพคุณแม่หลังคลอดด้วย บำรุงน้ำนม เสริมแคลเซียมให้กับคุณแม่นั่นเองค่ะ อร่อยไหม เย็นไหม และอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็เป็นน้ำมัลเบอรี่ผสมขิงนะคะ เป็นสูตร ทู in วัน อีกหนึ่งสูตรนะคะ อันนี้จะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการความสดชื่นนะคะ แล้วก็ช่วยตัวนี้ช่วยบำรุงผิวด้วย ให้ผิวดูเปล่งปลั่งนะคะ ช่วยบำรุงน้ำนมนะคะ แล้วก็ บำรุงสุขภาพคุณแม่ด้วย เดี๋ยวมาชิมกันเลย อันนี้มีกลิ่นมัลเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นขิงนิดนึง อืม ตัวนี้เพิ่งเคยลองนะ
อยากกิน
แต่อร่อยมากเลย ตัวนี้หอมอร่อยสดชื่นมากค่ะ อร่อยไหมคะ อืม น้ำสีอะไร
น้ำสี
เนาะ รสชาติจะออกมาเบอร์รี่เลย ถ้าใครชอบนี่คือ กินง่ายมากๆ กลิ่นหอมค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นขิง อ่อนๆนะคะ ไม่เผ็ดมาก อันนี้ทานได้ค่ะ ทานง่ายมาก และตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นซุปเปอร์หัวปีพลัสนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำหัวปีผสมขิง มะเขือเปราะและใบกะเพราค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรรวมดาวของการบำรุงน้ำนมเลยนะคะ สำหรับคุณแม่ที่เตรียมคลอดแล้วก็คุณแม่ที่ต้องการรักษา ปริมาณน้ำนมให้เยอะแบบสม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้ โอเคเลย เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูค่ะ กลิ่นมีแบบ กะเพราเบาๆนะคะ ไม่ไม่แรงมาก ตัวนี้ไม่หวานค่ะ ก็กินง่ายเหมือนกันค่ะ ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบเหม็นผักอะไรแบบนั้นอะ กินตัวนี้นะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนกินน้ำผักผลไม้รวมนะคะ จะมีความหวานปลายๆนะคะ ที่ได้จากหญ้าหวาน และน้ำซุปเปอร์หัวปีพลัสนะคะ ตัวนี้เขาได้รับรางวัล International Innovation Award สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ ตอนช่วงให้นมนะคะ ก็ทานตัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้มีนมให้ลูกกินจนถึง สองขวบห้าเดือนนะคะ ตอนนี้ก็ยังกินบำรุงอยู่นะคะ เพราะว่ายังมีอาการแบบผมร่วงหลังคลอดอยู่นะคะ ก็จะมีตัวที่ช่วยบำรุงอยู่ หลังจากทานตัวนี้บำรุงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะสังเกตได้เลยว่าน้ำนมเราเพิ่มขึ้น มีน้ำนมมากขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำนมดูไหลดีขึ้นนะคะ ไม่ตัน รสชาติตัวนี้นะคะ กินง่ายเข้มข้นนะคะ แล้วก็เป็นรสจากธรรมชาติเลย หวานจากธรรมชาติ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีสารกันบูด รสชาติดีค่ะ รสชาติดีกว่าที่ เราทำกินเองอีกนะ มันมีให้เลือกหลายรสก็แล้วแต่ความชอบของแม่ๆได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ แม่มั่นใจเลือกกินก็เพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็แพคเกจจิ้งเขาก็ดูดีทันสมัยนะคะ ปลอดภัยนะคะ เพราะทำจากสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ รู้สึกเหมือนได้กินน้ำหวานนะคะ แต่ว่าแคลต่ำนะคะ เป็นตัวช่วยสำหรับคุณแม่ได้ดีมากเลยค่ะ ซีชอบกินอันไหนคะ ชอบกินอันไหน สีไหนนะ สีน้ำเงินเหรอ อันนี้ใช่ไหม หนูชอบอันนี้ใช่ไหม ส่วนคุณแม่นะคะ คุณแม่ชอบรสขิงผสมมะนาวนะคะ น้ำผึ้งมะนาวใช่ไหม <laughs> ขิงผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็มัลเบอร์รี่ผสมขิงนะคะ ตัวนี้กินเย็นๆแล้วสดชื่นมากเลยนะคะ บำรุงผิวด้วย ซีนิชอบอันไหนคะ อันนี้เหรอคะ โอเค บ๊ายบาย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ซีนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
คุณแม่ท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือไปสั่งซื้อกันได้ ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แถมตอนนี้นะคะ ในเอเชียหลายประเทศก็สามารถหาซื้อได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง สิงคโปร์ กัมพูชา และจีน และแม่ๆที่อยู่ประเทศอื่นๆนะคะ สามารถเข้าไปสั่งในเว็บไซต์ของเขาได้ แบรนด์นี้เขามีการจัดส่งทั่วโลกเลยค่ะ สะดวกมากๆเลย